สาวเคมันเกมเมอร์วันนี้จะมา cast เกมมาครับผจญภัยมาครับอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปนานก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าแถวๆนี้เครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้ cast เกมแล้วมันเด้งออกทุกครั้งครับ มันน่าจะเสียตรงเนี้ย แล้วก็ จาก EP นั้นนะครับ แล้วก็ได้ emerald มานะครับ เอ๊ะหมา แล้วก็จะมาย้ายที่นอนนะวันนี้ในวันนี้วันเดียว ย้ายที่นอนแน่นอนชัวร์ครับ ก็ลง texture pack ของไอ้นี่ด้วย สวยมากเลยครับเนี่ย texture pack สวยปะ มันก็สวยๆนะไม้อะ แต่เป็น bug ตรงเนี้ย ไม่รู้เป็นไรท่ะ <coughs> ก็ เราจะไปตัดไม้มาสร้างบ้านวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่อยากจะบอกว่ากินมันติดเผือก กินเหงือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเหงือก เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยพูดผิดอีกแล้วโอ้จะเล่นมุกซะหน่อยใช่ไหม หมาแม่งลงไปนู่นเลยอะ แบบอ้าวทำไมของมันไม่ติด ไปตัดไม้กันนะ แหลกแหลกแหลก แหลก texture pack คือ ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่า SG กับ MG ทำไมชื่อมันเหมือนกันมากเลยใครที่ติดตาม MG ทำไมมันชื่อเหมือนผมมาก แค่เปลี่ยนแค่ตัว M ครับ เพราะเขาลอกมาจากชื่อจากผมครับ แต่ว่าคือช่องที่เรา cast เกมตอนนั้นครับ ที่ แต่ว่ามีเพื่อนมาอันนั้นแหละครับช่องนั้นแต่ว่า เขาไม่ได้ cast ตอนนั้นครับเขาเพิ่งมา cast นะเดี๋ยวเราจะมาวาง ไว้ตรงนี้กัน จะได้แบบว่า สร้างอาณาเขตได้ด้วยนะครับไม้นี่สุดยอด นะ อะไรวะ What What วัวนั่งได้ ต้องได้เนื้อวัวมา วัด เนื้อวัวมาด้วย ขี่ได้อย่างเดียว <coughs> วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยจะขุดเหลืองขุดแร่หน่อยสักหน่อย ก็จาก part นั้นผมก็ยังจำได้นะ ผมได้ iron มาไอเหล็กนะ ก็เผาไว้แล้ว ได้ชุดเกราะมั้ง ได้ดาบอย่างเดียว จำได้ว่าได้ดาบอย่างเดียว หรือว่าเราไม่ได้ใช้เหล็กเลย จำได้ละเราสร้างดาบกับ สร้างนี่ด้วยทำไมแพะมันบักวะ ขอเนื้อหน่อย แล้วนี่มันมาจากไหน บักอะไรไม่รู้โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไม่ใช่ปุ๋ยด้วย นึกว่ามันออกมาจากต้นไม้ ของข้าวแล้วโอ้ยอย่าแหลกแหลกแหลก ก็วันนี้ผมจะมา cast เกมเพราะว่าวันนี้จะไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้น เขาจะล่วงหน้าผมไปเกินแล้ว มา ครับไป ไม้อ่อนไม้แข็งมันไม้แข็งทุกอย่าง เราก็จะสร้างบ้านต่อจาก ตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ ให้ผู้ชมดูว่า ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วเหรอ ก็ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย มา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็ค่อย วันนี้ผมจะมาบอกว่าขอให้ ถึงยอด subscribe 30ครับ ถึง30คนนะ ผมจะไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน30ผมจะมาบอก กิจกรรมนะครับถึง30คนนะ30คนนะครับ ก็จะมาบอกกิจกรรม ง่ายๆกิจกรรมง่ายๆสำหรับผู้ชมเราต้องง่ายๆ มา ตรงนี้มันดีขึ้นก่อนกัน เราจะสร้างบ้าน สูงไปเรื่อยๆ นะ มีอะไรอยู่นี้ไหม มีอยู่นิดเดียวดีกว่ามีหินด้วย ว้าหิวมาก มีอะไรกินกันเนี่ย ไม่ค่อยมี ไม้แถวนี้เอาว่าซอมบี้อย่าลุกขึ้นมา ตรงนู้นจะมีของเยอะนะ มาตามเรามานะ ครับคิวตัวเองน่าจะกลับมาที่นอน เอ้าทำไมตรงนี้มี64อัน63อันไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปทำปุ๋ยน่าจะดี ใช่ เอาไปทำปุ๋ย ขอโทษขอโทษหมาขอโทษหมาขอโทษ เดี๋ยวให้กินเนื้อแบบ ทำไมมันเนื้อมันอันนี้มา เอ็งกินแล้วนะ นี่อีวัวหมู เอ้ย ฆ่ามัน มีเนื้ออะไรไหมไม่มีอ่ะ <coughs> เมื่อสายมันฆ่าได้ทุกคนแล้วไหมเนี่ย แพ็คมันสวยมาก ก็ MG ก็ไม่ค่อยคัดเกมแล้วมาก เอาแต่ ทำ intro ครับ เอาแต่ทำ intro อะ เบื่อมากทำ intro เว้ย ก็แถวๆนี้จะไม่มี intro เพราะว่าเครื่องผมเมมเต็ม ขี้เกียจ เพราะว่าทำ intro แล้วก็เครื่องมันจะ รับไม่ไหวกลัวแบบว่าจิกหมดครับ ก็ไม่ทำ intro ดีกว่า จนกว่า เต็มนะ เดี๋ยวผมจะลบเกมอะไรบางเกม แต่จริงๆผมจะไม่ลบจนกว่าผมจะ cast เกมนี้ก่อน เกมที่ผมจะ cast นะ โทรมา ว้ามันทำไม อยากจะบ่นมาจริงๆ ว้าย น่าเบื่อ เอาอย่างอื่นมาทำแทนได้ไหมเนี่ย เราจะปูพื้นมันก็สวยแล้วนะ ดูจากเกมแพ็กแล้วสวย แต่ว่าดูจริงๆแล้วก็จะไม่สวยครับ เกมแพ็กตกแต่งได้ เอาแบบว่า ใครแบบว่าอยากให้บ้านสวยๆแล้วก็ในจินตนาการนะ จินตนาการ เอ้ย จินตนาการ เอ้ย จินตนาการ โอ้ ไม่ใช่ครับ อ้าว จมน้ำเฉย ไม่ ไอ้ซอมบี้ ไม่ ไม่ ช่วยหน่อย หมา damage แรงมาก จะขึ้นได้ จะขึ้นได้สักทีไหม หมาสู้นะ เอ้ย หมาช่วยได้ โอ๊ย What? เดี๋ยวมันไหนดูน้ำนี่ น้ำใสมาก <coughs> ยิ่งตรงนี้จนแพ็กแล้วมันรู้สึกมันแหลกอะ ก็จะเอาไม้นะ ปลูกต้นไม้ จะออกมาได้สักที เราก็เกือบตาย <laughs> ตัดมันก็ตัดมาแล้วนะ นี่ ได้ไม้มาละ วูด ว่าจ๋า น้องสัจจ๋า นี่ เอาชอบ โอ้ย แหลก แหลก แหลกครับ เดี๋ยวเราจะไป part หน้า เดี๋ยวเราจะไปหาทรายมั้ง ตรงนี้มีทรายปะมีนิดเดียว เดี๋ยวค่อยกัน มา ขอคราฟแล้วกัน เฮ้ย นี่ นี่จะได้สวย ถอด มันขนวูนี่นะ หาวัว เก็บไป นะเดี๋ยวเราจะหลับไปก่อนนะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน วันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ บาย